เอาละค่ะข่าวแรกของเรานะคะ จะพามาดูหนุ่มหล่อขวัญใจแฟนคลับทั้งประเทศน้องกันอรรถพันธ์นะคะ
อืม อืม
ล่าสุดนะคะ ก็มาเผยความรู้สึกหลังจากที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตออฟกันไปต้องบอกว่าคนไปดูแน่นมากจริงๆนะคะ
เออ ค่ะ
รวมไปถึงค่ะเขาบอกว่าซีรีส์เรื่องใหม่ของเขา
อื
รับบทที่แบบว่าเข้มข้นเป็นพิเศษนะคะ
ม ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น part ของการเป็นนักร้องรวมไปถึงนักแสดงของน้องกันอรรถพันธ์เนี่ยมันจะ
อ๋อ ค่ะ
จี๊ดจ๊าดโดนใจแฟนคลับขนาดไหน
อื ม
อย่ารอช้าแล้วไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สนุกครับก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ผลตอบรับจากที่แบบเข้าไปอ่านในแฮชแท็กต่างๆอะไรเงี้ยก็ทุกคนชื่นชอบแค่นี้ก็พอใจแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ได้มาคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมีความสุขกลับไปครับ ก็มีความหมายนะ เพราะว่ามันก็ สี่ห้า ปีแล้วอะที่เออออฟกันเนี่ยได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเฮ้ยคอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครั้งนี้ก็พอได้มาเจออะที่จริงก็แบบมันหลากหลายอารมณ์มากวันนั้นอะไรเงี้ยที่แบบว่าตอนเดินอ่ะตอนแรกอะเราอะเดินอยู่ข้างบนเวทีใช่ไหมแล้วมันก็พอเราได้เดินเข้าไปข้างล่างใกล้ๆอะเรายิ่งแบบตื้นตันอะเรายิ่งแบบเออรู้สึกว่าอันนี้คือคนที่แบบว่าเขารักเราอะไรเงี้ยมาดูเราอะไรตั้งใจมาดูเรามาจากไกลๆก็มากมาดูเราเราก็เต็มที่ที่สุดเลยครับใช่เอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆก็ไม่ค่อยเคยเห็นแบบปีร้องไห้นะจริงๆนอกจากเมื่อก่อนเลยอ่ะที่แบบเราไปแฟนมีต่างประเทศด้วยกันแล้วมันเป็นครั้งแรกๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้แล้วเขามาพูดขอบคุณแล้วเขาร้องไห้แล้วก็โอ้ยแบบปีอะไรเงี้ยแล้วคือคือกันก็แบบเอ้ยไม่กล้ามองกันก็พูดเร็วมากตอนนั้นก็จำกันจำไม่ได้ว่ากันพูดอะไรไปแต่กันแบบรัวคำพูดไปเร็วๆมากๆเลยครับก็ LeapDay นะครับก็เป็นซีรีส์นะครับตื่นเต้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยใครได้ดู teaser แล้วก็น่าจะได้เห็นนะครับก็ครั้งนี้ก็มารับบทนะครับกันเป็นโอโซนนะครับก็จะเป็นเอ่อคนที่เป็นเด็กพิเศษอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามเพราะกันเชื่อว่าสนุกมากๆแล้วก็น่าติดตามเพราะมันเป็นเรื่องที่ตอนถ่ายกันยังรู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่าเราฟังเรื่องคร่าวๆจากพี่พุ่มกับหรือว่าพี่พี่ในกองอะไรเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องมันจะประมาณนี้ก็คือน่าตื่นเต้นมากๆมีมิติก็คือเป็นของกันก็คือเป็นเด็กพิเศษที่ครอบครัวครอบครัวกันเนี่ยก็คือเสียหมดก็เลยต้องมาอยู่กับปอนใช่ครับปอนก็เลยต้องเลี้ยงเราอะไรเงี้ยต้องดูแลเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เด็กพิเศษเนี่ยมันก็มีหลายภาวะเนาะไม่มีเขามีแบบหลายระดับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเนี่ยตอนนี้กันก็ต้องไปศึกษาเพื่อจะมาเล่นเรื่องนี้เหมือนกันรอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไงก็ยังตื่นเต้นยังเครียดอยู่เลยว่าเอ้ยจะทำออกมายังไงดีนะอะไรเงี้ยก็คงกดดันแหละเพราะว่าเป็นเป็นอีกบทบาทที่กันยังไม่เคยอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับรอดูได้เลยครับครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับ LeapDay นะครับก็น่าจะได้ดูกันอ่าเร็วๆนี้ครับแต่ว่าก่อนอื่นฝากเทนนีด้วยนะครับเพราะว่าเทนนีไทยจบแล้วครับ
อ
แม่นะคะ
ืม
เป็นนักแสดงมากความสามารถแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแฟนคลับเยอะจริงๆนะอืม
ใช่ค่ะ